เหตุการณ์นี้ผ่านมาเป็นปีแล้ว แต่ก็ยังจำไม่ลืมเลยค่ะ วันนั้นเป็นวันที่เรากับแฟน จะต้องเดินทางกลับบ้านของแฟนที่ภาคใต้ โดยนั่งรถไฟตู้นอนเที่ยวกลางคืน แฟนเราจองตั๋วรถไฟไว้ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นตู้ที่3จะอยู่ช่วงหัวขบวนเลยค่ะ รถไฟออกเวลา 6 โมงเย็น พอเราขึ้นรถไฟหาที่นั่ง วางกระเป๋าทำอะไรเสร็จสรรพ สักประมาณ 6:45 บริกรที่รับผิดชอบตู้นอนของเราเอง จะมาปูเตียงให้ สำหรับคนที่เคยขึ้นรถไฟตู้นอน คงจะพอนึกออกนะคะ ว่ามันจะมีเตียงบนกับเตียงล่าง แล้วเวลานอนจะมีม่านปิดเตียงเอาไว้ เวลาคนเดินผ่านไปมา จะมองไม่ค่อยเห็น พอปูที่นอนเสร็จสรรพ เราก็นั่งคุยเล่นกับแฟนที่เตียงล่างกันไปเรื่อยๆ จนเวลาเกือบๆจะเที่ยงคืนแล้ว เราเริ่มรู้สึกง่วง เลยบอกกับแฟนไปว่า พี่ฉันง่วงแล้ว ขึ้นไปนอนก่อนนะ คือเรานอนเตียงบนค่ะ เราก็ขึ้นไปที่เตียงด้านบน แต่เราก็ยังไม่นอน นอนอ่านการ์ตูนไปเรื่อยๆ เล่นมือถือบ้างไปเรื่อยเปื่อย พอดูเวลาอีกทีก็เที่ยงคืนครึ่งแล้วค่ะ ในตอนนั้นทุกๆตู้ปิดผ้าม่านนอนกันหมดแล้ว รวมทั้งได้ยินเสียงกลของแฟนเราจากด้านล่างอีกด้วย เราเลื่อนม่านปิดช่วงหัวมาถึงคอ กับช่วงขามาถึงเข่า เพื่อให้แอร์เข้ามาจะได้ไม่ร้อน เพราะเราเนี่ยเป็นคนขี้ร้อนมากค่ะ เรานอนตะแคงหันหน้าออกไปทางม่าน ก็คือฝั่งทางเดินนั่นแหละ เราก็นอนมองตู้ นอนมองไฟไปเรื่อยเปื่อย กำลังจะเคลิ้มหลับอยู่แล้ว แต่อยู่ๆจากไฟที่เป็นสีขาวนวล ก็กลับกลายเป็นไฟสีเหลืองๆ แล้วก็กระพริบ 3-4 ที ไอ้เราก็ เฮ้ย เป็นอะไรวะ แล้วจากนั้นก็ได้ยินเสียงฝีเท้าคน วิ่งมาจากประตูฝั่งปลายเท้าเรา ตึกตึกตึก วิ่งเร็วมากค่ะ เราเห็นเลยว่าเป็นผู้ชายแก่ ตัวผอมๆดำๆ วิ่งตรงมาเข้าหาเรา แล้วก็โดดขึ้นมาค่อมขาเราเอาไว้ จากนั้นก็หัวเราะ ในตอนนั้นคงรู้แล้วว่าโดนเขาแล้ว เราก็ดิ้นดิ้นดิ้นแต่ทำยังไงก็ไม่หยุด แล้วมันก็ไม่หลุดค่ะ เราเลยหลับตาลง นับ1 2กะว่าพอถึง3แล้วจะสะบัดตัว แล้วลุกขึ้นเหมือนกับทุกๆครั้งที่โดนผีอำ แต่เชื่อไหมคะ เขานับตามเราค่ะ เรานับไปถึง10เขาก็นับตามเราอีก แล้วก็หัวเราะเหมือนสะใจมากๆ แล้วสักพัก ผีเยป้ามาจากไหนก็ไม่รู้ค่ะ ตัวใหญ่มากๆเห็นเป็นเงาดำๆกระโดดขึ้นมานั่งทับตรงหน้าอกเราเลยค่ะ แล้วก็หัวเราะพร้อมกับอีผีตาแก่นั่น ทีนี้เราก็เริ่มกลัวแล้ว มันไม่เหมือนกับการโดนผีอำที่เราเคยเจอ เราก็เลยตั้งสติสวดอิติปิโส แต่ปรากฏว่าผีป้านี่มันร้ายมาก มันสวดมนต์ตามเราเลยค่ะ ตอนนั้นยอมรับว่ากลัวมากๆไม่เคยเจอผีสวดมนต์ตามแบบนี้มาก่อน เราก็พยายามที่จะดิ้นๆเพื่อให้มันหลุด พยายามที่จะเรียกแฟนแต่ก็ไม่เป็นผลค่ะ เราเลยต่อด้วยบทชินบัญชรคือสวดผิดสวดถูกก็สวดไป แต่ผีป้านั่นมันก็ยังสวดตามเราอีก แถมสวดแซงเราไปอีกต่างหากล่ะ เรานี่แบบไม่ไหวแล้ว เอายังไงดีวะ พอจะหันไปเรียกแฟนที่นอนอยู่เตียงล่าง คราวนี้ล่ะมาอีกค่ะ มันเป็นผู้ชาย น่าจะเป็นเด็กแต่มาแบบหน้าโล้นๆคือไม่มีตาไม่มีจมูกไม่มีปาก หรือแม้กระทั่งคิ้วมันก็ไม่มี กำลังยืนเกาะอยู่ข้างเตียง เห็นแค่มือกับหัวโผล่ขึ้นมา อันนี้คือพีคสุดเลย น่ากลัวมากค่ะ ภาพติดตาแบบสุดๆคือการโดนผีอำที่โหดร้ายมากที่สุดในชีวิตของเราเลย เราพยายามดิ้นแค่ไหนก็ดิ้นไม่หลุดได้ยินแต่เสียงหัวเราะของผีป้ากับผีลุงนั่นแหละ แล้วอีกสักพักไอ้ตัวเด็กที่ไม่มีหน้ากับผีมนุษย์ป้านั่นก็หายไปเฉยๆเลย เหลือแต่ผีลุงตัวเดียวที่ยังนั่งคร่อมเป็นเงาดำๆอยู่ พอเราเหลือบมองดูเตียงอื่นๆก็กลับกลายเป็นว่า มันเป็นผ้าขาวห่อศพไว้บนเตียงทุกเตียงเลย ตามมาด้วยเสียงร้องแบบเจ็บปวดทรมาน ทั้งเสียงของเด็กและของผู้ใหญ่ปะปนกันไป ตอนนั้นคือเราทั้งกลัว แล้วก็ทั้งเหนื่อยแบบสุดๆหันกลับมามองที่ปลายเตียงของตัวเองอีกครั้งก็ยังเจอผีลุงนั่งคอมทับอยู่เลย เราเลยคิดในใจว่าเอาวะ อยากนั่งก็นั่งไปรำคาญแล้ว เหนื่อยมากเราด้วย เราก็เลยปล่อยมันไป ให้ตัวเองหลับไปทั้งอย่างนั้นเลยค่ะจนเวลาเช้ามืดแฟนลุกมาเขย่าตัวเราให้ตื่น บอกว่าใกล้จะถึงแล้วให้ลงมาเตรียมตัว เราเลยไปนั่งที่เตียงด้านล่างกับแฟนและเล่าให้แฟนฟังว่าเราเจออะไรมาเมื่อคืนนี้ แฟนบอกเราว่า ตู้รถไฟพวกนี้เนี่ยจริงๆมันก็คือของเก่ามากเขาเอามาทำสีใหม่ แล้วก็ใช้มาเรื่อยๆไม่รู้ว่าเคยผ่านอะไรมาบ้าง แต่ก็อย่างว่าแหละค่ะ ตอนที่ขึ้นมาครั้งแรก เรายังคุยกับแฟนอยู่เลย ว่าทำไมรถไฟตู้นี้มันใหม่จัง ทำสีสมัยเอี่ยมเลย ปกติเราก็นั่งรถไฟตู้นอนกลับใต้กันบ่อยๆ แต่ก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่โดนแบบนี้นะคะ สำหรับเรื่องนี้ หลอนพอไหมคะทุกคน